วันนี้เราจะมาทำน้ำยาหยวกกันนะคะ อันดับแรกก็ใช้หยวกอ่อนอ่อนแบบเอาอ่อนมากๆ เอาข้างในมันนะคะ ถ้าเกิดช่วงตรงนี้มันแก่ก็คือแกะออกไปเลยนะ ถ้าตรงนี้มันแก่ ก็คือเอาเฉพาะตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาตรงนี้ด้วย เวลาเรากินมันจะแบบ มันจะมีไอ้อะไรนะ ขนๆมันอะ ก็คือเราก็เอาเฉพาะตรงนี้ นะ แล้วก็หั่นบางๆนะคะ วิธีหั่นนะคะ ก็หั่นอย่างนี้ หั่นบางๆ หั่นแบบบางเฉียบเลยนะ จะได้แบบว่าเวลาเราเคี้ยวมันจะได้นุ่ม เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เนี่ยบางๆเลย นี่นะ นี่ แล้วก็เราก็เอาแช่น้ำเกลือนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แช่น้ำเกลือมันจะ ดำแบบนี้ ถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือมันจะดำแบบนี้ แล้วก็แช่น้ำเกลือนะ เพื่อที่ให้หยวกมันแบบขาวๆดูน่ากินนะคะ โอเค เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลย หั่นเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือแช่น้ำเกลือไว้ มันก็จะขาวแบบนี้มันจะไม่ดำ แล้วก็เกลือมันจะช่วยให้หยวกเนี่ยมันจะอ่อนตัวลง ก็คือมันจะนุ่มขึ้น จากที่แบบว่าหยาบๆอะไรเงี้ย มันก็จะนุ่มคลายตัวนะคะ แล้วก็แช่ไว้สักชั่วโมงหนึ่ง นะคะ ยังเหลืออีกเต็มเลย ขั้นตอนต่อไปก็การเตรียมทำกระเทียมเจียวนะ ก็เอาหัวหอมแบบ เอากระเทียมแบบนี้ แล้วก็มาหั่นเป็นแว่นนะคะ ก็หั่นแบบนี้เลย ก็จะได้ประมาณนี้ นะ มันจะเป็นแว่นๆ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหั่นเป็นแว่นมันจะดูน่ากินนะ มันแบบโอเคกว่าแบบตำอะแต่ถ้าแบบตำมันดูไม่น่ากิน วัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะ ก็จะมีหอมแดง อันนี้เราก็หั่น เราจะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ตำให้ละเอียดก็ได้ หรือว่าเราจะหั่นเป็นชิ้นเลยก็ได้นะ ส่วนอันนี้เราก็เอาไปตำให้พอหยาบ แล้วก็อันนี้ก็บางคนก็ทุบๆ แล้วก็ใส่ในน้ำเลย แต่ถ้าเกิดเราปั่นให้ละเอียดอย่างเงี้ย น้ำมันก็จะเข้มข้น
อ่ะแม่ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการนึ่งปลานะ ปลาเราก็เอาไปคลุกกับขมิ้นนิดหน่อยให้มันแบบมีสีแล้วก็แบบมันจะช่วยดับคาวได้นะ แล้วก็จริงๆเรานึ่งธรรมดาก็ได้ แต่ว่า คือไม่รู้ว่าอยากให้มันไม่คาวอ่ะ ปลาก็ใส่ตะไคร้ใส่พวกอะไรนะ ข่าแล้วก็ใบมะกรูดให้แบบมัน แล้วเราก็นึ่งให้มันแบบว่าเนื้อมันสุกนะคะ แล้วก็มาแกะ แล้วก็เอาก้างออกแกะ แล้วก็แบบว่ามา คั่วเนื้อปลาอีกทีหนึ่ง อันนี้สูตรใครสูตรมันนะคะ คืออันนี้คือกลัวแบบมันจะคาวไง เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีนึงนะคะ มาดูกันนะว่าสุกหรือยัง สุกแล้ว แล้วก็เอาเนื้อปลามาแกะนะคะ ตั้งน้ำมันร้อนแล้วใส่ขมิ้นผงนะ ใส่ลงที่น้ำมัน พอประมาณนะ ไม่ต้องใส่เยอะเกิน เดี๋ยวมันจะเหลือง เหลืองเกินไม่น่ากิน เอาเหลืองแบบพอดีพอดี ก็รอให้น้ำมันร้อน อันนี้คือให้น้ำมันมันเหลือง แล้วก็เวลาเราเจียวกระเทียมมันก็จะ ดูเหลืองน่ากินนะ แล้วเราก็เอากระเทียมใส่กระทะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะเหลืองพอดี คั่วด้วยไฟอ่อนๆ อันนี้ประมาณครึ่งโลนะ คือทำน้ำยาหม้อใหญ่ อันนี้ก็เหลืองเริ่มได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟเลย แล้วก็ใช้ความร้อนของในกระทะ เจียวต่อไปนะคะ จนกว่ามันจะกรอบ อันนี้หลังจากที่ สุกแล้วนะคะ ก็มันพอเราพัก ให้มันเย็นแป๊บหนึ่งมันก็จะกรอบ แล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้นะคะ อันนี้เนื้อปลาที่แกะแล้วนะ แล้วก็เอามาคั่วกับกระเทียม มาคั่วแล้วก็เอากระเทียมเจียวเนี่ยใส่ในปลาไปด้วยนะ มันจะได้หอม คั่วให้เนื้อปลามันหอมนะคะ แล้วก็เราก็แยกใส่ถ้วยไว้นี้ไว้ก่อน คั่วให้หอมเลยนะคะ อันนี้คั่วด้วยกระเทียมเจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมไปใส่หม้อเลยนะคะ ในหม้อต้มนี้ใส่พวกตะไคร้หัวหอมแล้วก็กระชายเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือพอต้มเดือดเรียบร้อยแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ หลังจากปรุงรสแล้วก็ใส่หยวกกล้วยลงไปนะคะ ก็ใส่รสดีแล้วก็เกลือ ตามใจชอบก็ชิมไปด้วยนะคะ กำลังเดือดใกล้สุกแล้วนะคะ ถ้าเกิดเสร็จแล้วเราก็เอากระเทียมเจียวเนี่ยราดข้างบนแล้วก็ คลุกเคล้าก่อนที่จะเอาลงนะคะ แล้วก็ กินได้เลย โอเคนะคะ